ตรงนี้คือเป็นส่วนของโรงงานใช่ไหมครับ
ครับในส่วนนี้คือจะเป็นส่วนของ ตัวโรงงาน
ต้องไปด้านนี้ใช่ไหมครับ
ในส่วนของผลิตครับผม
นะฮะ
อันนี้ก็เริ่มจากในส่วนของผลิตก็เริ่มจากที่คลังอันนี้คลังวัตถุดิบ
โอ้ยพี่นี่มันใหญ่มากเลยนะครับ
หรือว่าเป็น store ครับ
คือมันแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็คือเราจะแบ่งกันตามเป็น BU BU แล้วก็แต่ละ
ครับ
BU ก็จะดูแล product ของแต่ละแต่ละของ BU ของเขา
อ๋อก็
นะครับเพราะนั้น
แยกกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แยกกันไปครับ
สมมุติว่าเนี่ยอย่างเราสองคนเนี่ยเป็นเด็กใหม่
เรามาสมัครใหม่เลย
ครับ
เพิ่งมาเลยอย่างเงี้ยครับ
ช่วยสอนวิชาให้เราหน่อยต้องทำยังไงฮะ
อย่างนี้เราไปตีเหล็กได้ไหมครับ
คือถ้าพนักงานใหม่เข้ามานะก็คือจะเป็นผู้ช่วยก่อนครับ
อ้าวเป็นผู้ช่วย
เราจะมี
อ๋อไม่ได้ตีเหล็ก
ก่อนเหรอ
ครับเราจะมีพี่เลี้ยงให้
แล้ว แล้วยังไงต่อครับเอาพี่เลี้ยง
เป็น
<laughs> คือเราจะมีพี่เลี้ยงให้
ยังไงอะครับ
ครับเพราะว่าคือพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ยอย่างคุณเข้ามาเนี่ยโรงงานเราจะเน้นเป็นโรงงานเหล็กจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือว่าพนักงานใหม่เข้ามาไม่รู้เรื่องเลย
ครับผม
ครับ
ฮะ
มีโอกาสที่จะทำของเสียมีโอกาสที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพี่เลี้ยงเข้ามา
อ่าฮะครับ
หลังจากกลับมาจากวัด พี่ศิลป์ก็ได้อธิบายการทำงานในส่วนของลายการผลิตที่เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยให้กับสองผู้สังเกตการณ์ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เข้าใจการทำงานขององค์กรแห่งนี้กันมากยิ่งขึ้น
เป็นไงบ้างดูรายการไปเหลือเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
เหนื่อยเลย เหนื่อย
เห็นอยู่อย่างหนึ่งนะพนักงานที่นี่ ล่ำบึกทุกคน
ครับ
ลำบึก
คือที่นี่เวลาเราทำงานนี่นะเราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยกันอย่างที่เห็นนะครับว่า
ครับ
ครับ
พนักงานของเราเราจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลเวลาทำงานเนี่ยจะไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่เราจะเน้น
มีพี่เลี้ยงแบบว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นพี่เลี้ยงนักมวยอันนี้เขา
อ๋อพี่เลี้ยงนักมวย
อันนั้นพี่เลี้ยงนักมวยครับ
ก็จะดูว่าแบบอย่าทำนู้นตกอันนี้ตกอย่างนี้
ทำนั่นอย่าผิด
ใช่ครับเดี๋ยวนี้พอพนักงานเข้ามาเขาเราจะให้คนดูแล
ป่ะครับ
ครับ
ว่าอันนั้นอย่านะทำนะอันนี้อย่าทำนะอย่างเงี้ยหรือช่วยอันนั้นทำช่วยอันนี้ทำทำอย่างนี้
อืมนะฮะ
ครับ
นะอย่างเงี้ยเราจะบอกอย่างนั้นเพราะว่าพนักงานใหม่เขาอาจจะยังเรียนรู้อะไรยังไม่เยอะเพราะ
ครับผม
ได้
ว่าโรงงานเราทำงานกับเครื่องจักรเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างมันก็ทำอันตรายเครื่องจักรที่เราเห็นเนี่ยนะว่าถ้าเราไปทำโดยที่ไม่ได้รับการสอนก็จะอันตราย
อ่าฮะ
วันนี้เรามีตรวจสารเสพติดนี่
อ๋อ
ตรวจ
เดี๋ยวไง
อ๋อมันคืออะไรเหรอครับตัวสารเสพติด
ก็คือเราจะมีการสุ่มตรวจสารเสพติดในโรงงานเรานะครับโรงงานเราเป็นงานสีขาวเพราะ
แรง
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็จะมีการสุ่มตรวจพอดีมีพี่เขาอยู่นั่นก็พอดีแหละน้องๆก็มาถึงก็จะได้ไปช่วยพี่เขา
อ๋
ได้พี่
นะครับ ได้ไปช่วยพี่เขาดูว่า
อครับ คือตรงนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับเรื่องนี้
ตรงนี้
อ๋อ
เลยวันนี้
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับพี่อิสระ
ให้ช่วยอะไรบ้างครับพี่
ับ
นี่มาช่วยเช็คชื่อให้พี่ละกัน
เดี๋ยวฝากน้องๆหน่อยแล้วกัน
โอ้
ได้
มีอะไรช่วยก็
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ต้มยำตำแกงก็เอาเลยนะ
โอ้โห
สบายมากเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีการตรวจฉี่นะคะ
ครับ
เราก็จะตรวจฉี่พนักงาน เดี๋ยวเวลาตรวจวิธีการก็คือจะมีพนักงานเรียงแถวเข้ามาแล้วก็เช็ครายชื่อตามนี้ สมมติว่าอย่างเช่นนายปิยะเบอร์2ใช่ไหมคะเราก็หยิบเบอร์2อันนี้
เบอร์ 2
สอง
ใช่
เบอร์3ก็หยิบเบอร์3
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องช่วยพี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรียกตามรายชื่อเลยนะคะ
ได้ฮะ
พี่พีเอใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะพี่เอ
โอเคพี่พีเอมาทางนี้แล้วครับมา
เป็นการ
เชิญเลยค่ะ
เลย
ครับเอาคนแรกชื่ออะไรครับ
พงแสนทองครับสมพงษ์หมายเลข
สมพงษ์พี่สมพงษ์
หมายเลข10
10ต้องทำไงฮะเช็คมา
10 แต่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 
ได้ไปแล้วเราต้องเช็คไหมฮะ
แต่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 
ติ๊กติ๊กติ๊กชื่อ
ติ๊กติ๊ก โอเคครบหมดแล้วเรียบร้อยกินข้าวโอเคครับ
เรียบร้อย หิวข้าวแล้วพี่สวัสดีครับ
แล้วที่ไหนอะยังไม่ตรวจไปที่ยังเหลืออีก2คนนะต้องตรวจด้วย
เดี๋ยวไปตามให้สองคนไหนพี่
ทุกคน 2คนนี่แหละต้องตรวจด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเขา
มาตรวจก่อนมาตรวจ
แกเขาให้ตรวจ
เอาเหรอเอาเหรอ
อะไร
ต้องตรวจเหมือนกันอ้าวต้องตรวจเหมือนกัน
นี่เอาไปเลยไปตรวจเนี่ยถ้าแค่นี้พอแล้วก็
พี่เมื่อคืนฉี่ไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินน้ำเดี๋ยวไปฉี่ใหม่ได้ไม่เป็นไร
คือต้องสิ
กินน้ำฉี่
ไม่ใช่กินน้ำเปล่าสิ
อ๋อ
อ๋อ
คะ ได้อะไรน่ะ
โอเค
50 49
นี่พูดจริงไหมเนี่ย
คือเราก็ต้องตรวจใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ได้แล้ว
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้นะคะ
โอเคครับ ไม่ได้
แม้ต้องถึงขั้นนี้กันเลยเหรอในบอส ญี่ปุ่น
หมดพุงเลย
คือได้ละคือได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้ว โอเค
49
นี่ฉี่ดูไม่สุขภาพดีเลยอ่ะ
50
ดูแบบ ดูไปทำอะไรมาไม่รู้ชีวิตยับเยิน
ดูกินเลือดอ่ะ โอเคจริงๆจริงๆแล้วอยากรู้ว่ากิจกรรมเนี้ยเกิดขึ้นยังไงครับทำทำไมครับ
โอเค
อ๋อเราก็ทำเพื่อให้พนักงานของเราเนี่ยปลอดสารเสพติดอะค่ะ
อื
แล้วถ้าปลอดสารเสพติดงานของเราก็จะออกมาได้ดีพนักงานก็สุขภาพที่แข็งแรง
ม อ๋อห่างไกลยาเสพติด
เราก็ได้ดูแลกันและกันอย่างนี้ครับ
ใช่
ตั้งแต่ทำมานี้มีผลตอบรับกับจากพนักงานดียังไงบ้างครับ
พนักงานของเราก็ปลอดสารเสพติดทุกคนนะคะ
ก็คือยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เจอค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอ่ะอยากให้แบบโรงงานอื่นก็ลองไปทำกัน
ครับผม ต้องลอง
ใช
บ้างเนาะ
ทำเพราะว่า
่
เขาเรียกว่าพนักงานจะได้ปลอดจาก
ปลอดสารเสพติดสุขภาพแข็งแรงใช่งานก็ออกมาได้ดีด้วย
ใช่แล้วก็ทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพ ครับตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาเป็นเส้นแล้วนะฮะ
พี่ครับอย่างนี้
ถ้าถือว่าขึ้นมา2เส้นแบบนี้ถือว่าปลอดสารเสพติดค่ะ
อ๋
อ๋อ
โล่งอก
อลงอก
แล้วถ้าสมมติขึ้นขีดเดียวแปลว่าอะไรครับ
ขึ้นทีเดียวก็คือ
มีสารเสพติดในร่างกายสารพิษ
สรุปทั้งหมดพนักงานของเราปลอดสารเสพติดทุกคน
สารเสพติด
เย
เย้
้เราเป็นพนักงานใหม่เราก็ปลอดสารเสพติดไปด้วยนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็หิวข้าวไหมพี่เขาอะ
หิวข้าวแล้ว
ไปกินข้าวกันไหมครับ
เอาค่ะไปกินดีกว่า
โอเค
ช่วงพักกลางวันขององค์กรแห่งนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชม ใครมีอะไรก็เอามาแบ่งกันทาน เมื่อทานเสร็จแล้วก็ไปเดินยืดเส้นยืดสายกันตามอัธยาศัยทำไมถึงน่าอิจฉากันจังเลยนะ
อิ่มอะ
อร่อย
มาก
เฮ้ยแกนี่เขาทำอะไรอ่ะ
ใช่ว่าเขามาต่อเอาข้าวเพิ่มต่อกัน
จริงไหมเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเราไปถามเขาดีกว่าว่าเขาทำอะไร
เอาเหรอโอเค
เออ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับนี่เขาต่อแถวกันทำอะไรอะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นโครงการ Smart Money อะค่ะ
แปลว่าอะไรครับพี่
เป็นโครงการที่พนักงานฝากเงินกับทางบริษัทค่ะ
หมายถึงบริษัทเอาเงินของพนักงานไปอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้นี่คือพนักงานเขามาออมเงินกับทางบริษัทค่ะ
เออเขาเอาเงินมาบริหาร
อ๋อ
ใช
ให้อย่างนี
เอาบริหาร่ให้เหร้อเป็นยังไงอะครับ
ใช่
ก็พนักงานมาสมัครเข้าร่วมโครงการใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ฝากเงินกับทางบริษัท บริษัทก็มีเงินสมทบให้อีกต่างหากนะคะอันนี้
เฮ้ย
นี่800 บาทของเรานะคะจะมีทางบริษัทเนี่ยจะมีแผน
อืมฮะ
200บาท
ครับ
ครับ
400 บาท 600 บาท
บาท
800บาทนะคะ
ครับผม
แต่คนนี้เนี่ยเขาออม 800 บาท
อ๋อ ก็มันออมมา11 เดือน
แล้วก็ อ่า
โอ้โหนี่คือแบบจะเหยียบหมื่นแล้วนะเนี่ย
ก็จะได้ 8,800 ใช่เพราะว่าถ้าออม 12เดือนเนี่ยก็ได้ประมาณ9,600
ค่ะ
ที่ดูถ้าเก็บเองอ่ะไม่ได้เท่านี้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้คือ
โชคดีที่บริษัทเก็บให้
ค่ะค่ะ
ถูกดีมาก
เราลองไปดูตรงนู้นกันไหม ตอนที่เขาออมเงินเป็นยังไง
อยากรู้เหมือนกันว่าพี่เขาทำไงโอเค
ครับไป
แชร์สมุดของพี่ให้ผมได้ดูหน่อยเถอะ
เออ
สักนิดนึง
อื
ถึงจุดนี้แล้วเงินก็ดูเป็นฟ่อนๆเออ
ม ตั้งแต่มีนานะตอนนี้ 12 เดือนละ
ฮะ
พอหลังจากที่มีเงินเก็บอย่างเงี้ยครับเป็นไงครับชีวิตรู้สึกว่าบริหารอะไรดีขึ้นไหมครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันก็จะเป็นเงินฝากของเราไปแบบสมมติว่าเราออกจากที่นี้ไปเราก็ยังจะมีเงินส่วนนี้ไว้ในการดำเนินชีวิตของเราและหน้าที่เก็บที่ตรงนี้ก็เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อลูกของเราด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ผมสวยถึงเงินถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เก็บมาได้ 2,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราบริหารเงินในการเก็บออมอย่างเงี้ยครับชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่า มันจะมีเงินออมไว้จุดนี้จุดหนึ่งเวลาที่เราจำเป็นยามเจ็บไข้แล้วก็สามารถ
อืมครับ
เอาตรงนี้ได้
ดึงไปใช้ได้
รู้แล้วว่าโครงการนี้เขาดีกันขนาดนี้ เห็นทีในญี่ปุ่น นายต้องฝากเงินบ้างแล้วล่ะ
เอาจริงๆอ่ะวันนี้ไม่แต่ว่ากิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช
ตั้งแต่ตอนเช้าละตอนเช้าเราไปไหนนะ
่ เราไปวัดมาใช่ไหมแล้วเราก็มาทำงานแล้วเราก็มากินข้าวแล้วเราก็ยังมาออมตังค์
ไปวัด ถ้าบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยในบริษัทสอนเราให้ทั้งทำบุญตอนเช้า
เออ ใช่
ทำงานตอน
เออ
กลับมาทำงานพอตอนบ่ายปุ๊บเราก็มาออมเงิน
แล้วรู้จักอดออมแล้วคิดดูดีๆนะบอสตั้งแต่เราทำงานมาวันเนี้ยยังไม่มีตอนไหนเสียตังค์เลยอ่ะ
จริง
เออ
ซึ่งทุกๆบริษัทอะสามารถเอาโครงการนี้เอาไปทำกับบริษัทของตัวเองได้อาจจะไม่ต้องเอาทำทุกข้อก็ได้ถูกไหม
ใช่คือทางไหว้พระเองก็ดี
ดี
ทำงานมีพี่สอนเนี่ยก็ดีใช่ไหมแล้วก็
ดี
ฝากเงินนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็เนี่ย
ยิ่งดีเลย ไปฝากเงินกันไหม
เออฝากเลยฝากเลย
โอเคนั้นเดี๋ยวเราจะไปฝากกัน
คือฉันมีอยู่600แต่พี่มีอยู่2,400
เออ ขอยืมนี่มา
พี่
<laughs> ไม่ดีหรอเออพี่นั้นเราไปฝากเงินกันดีไหมครับ
พี่ ไปฝากกันไหมฮะโอเคอ่ะ
ดีกันเลยเนาะนั้นพี่พาผมไปหน่อยผมไม่รู้ทาง
ได้ รถแน่วันนี้
<laughs> ไป
600 บาท